กับสวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมอู่ช่างไอซ์ MODIFY รถดั้มแต่ง อยู่กับ YouTube อู่ช่างไอซ์ MODIFY รถดั้มแต่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้กันดีกว่าเนาะหายไปนาน UDNISSAN BIGTHUMB โมเดลรถดั้มพ่วง เนาะ ที่หายไปนาน ที่หายไปนานเพราะผมไปแต่งมาครับ ส่วนชุดแต่งมานิดๆหน่อยๆสเกิร์ตล่าง สเกิร์ตหมวกแก๊ปปัดน้ำฝน ขากระจก คันนี้เปลี่ยนไปเยอะครับ เนาะถึงจะมีสีเก่าเหลือบๆนิดนึง คันนี้อยู่กับผมมาก็เจ็ดเดือนแปดเดือนละ ขออภัยที่เสียงฝนด้วยนะฝนตก เนาะ แล้วคันนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างเราจะมาบอกกันครับผม มาเริ่มเลย ชุดหน้าครับกระจังหน้าแก้มใบปัดน้ำฝนหมวกแก๊ปกระจก ขากระจกนะกันชนหน้าสเกิร์ต ตัวนี้ คันนี้ผมแต่งผมเปลี่ยนหมวกแก๊ป ไม่ใช่เปลี่ยนครับแค่ปรับมันนิดๆหน่อยๆเข้าทรง ส่วนที่ทางว่าจะเป็นขากระจก ขากระจกยุ่นเดโกะ สองข้าง กันชน สเกิร์ตกระจัง ปัดน้ำฝนที่ทำที่ทำมาเมื่อวานก็จะเป็นปัดน้ำฝนครับนี่ เนาะ ใส่เพื่อความสวยงามครับ กันชนหน้าก็ยื่นเอา นะครับจุดที่สอง จุดที่สองครับเป็นกันศาสตร์กระจกข้าง กันศาสตร์เอ่ออะไรนะมือจับประตู ซุ้มล้อ งานหุ้มครับงานหุ้ม ท่อเออท่อรถนี่ เนาะท่อรถด้วย อันนี้เป็นงานทำด้วยมือครับผมต้องทาบเอา ทาบตาม เอ่อประตูรถหัวเก๋ง อันนี้ก็ต้องใช้กระดาษมาปิดอีกทีนึงเพราะว่า ติดเพียวๆมันไม่ได้ครับมันเอาไม่อยู่ เนาะ แสบตาขออภัยครับเนื่องจากแสงมันสว่าง ฝนตกด้วยขออภัยในการตะโกนเสียง ซุ้มล้อบางโกนหลังก็ทำเอาครับงานหุ้ม ส่วนสี อ่าครับผมใช้เมจิกทำนี่แหละ แต่ถ้าคันใหม่มาอาจจะพ่นครับใช้เป็นพ่นสีเอาเลย อันนี้มันทดลองเฉยครับนี่ ฝาครอบก็เป็น ที อี ครับนี่ บางฝนก็เนี่ยครับยางรถครับผมยางในรถเลย ทนครับทนถึกทนถึกด้วย ครับจุดที่สามอ่าครับบางโกนตัวลูก แล้วก็ที่กันหมาตัวลูกบางโกน เขาเรียกบางโคนนะครับบางโกนนั่นแหละ อันนี้งานหุ้มครับงานหุ้ม งานหุ้มครับผม อ่าเนาะ อันนี้ผมทำด้วยมือทำเองครับทาบ ทาบแล้วก็ทำตาม ผมทำสองฝั่งครับเดี๋ยวทำฝั่งนู้นจะดูด้วย อ่าเนาะอันนี้จุดจุดที่สามเนาะ จุดที่สี่ฝั่งซ้ายครับผม จุดที่สี่จะเป็นกันศาสตร์กระจกโชว์ขาอ่อน แล้วก็ที่จับประตูซุ้มล้อ อันนี้จะเป็นถังน้ำมันครับกับตัวกรองดักน้ำมัน ใช่ไหมผมเรียกผมเรียกผิวขออภัยนะ บังโกน อ่าบังโกนตัวแม่ เป็นหุ้มเนาะ ข้างในยังเป็นธรรมดาอยู่เลยเพราะว่าผมทำไม่ได้เนาะ ก็ตามนี้ครับ ต่อไปเป็นตัวลูกครับผมเป็นตัวลูกเดี๋ยวให้ดูตัวลูกก่อน ตัวลูกเป็นบังโกนครับงุ้มงุ้มเหมือนฝั่งขวาเมื่อกี้เนี่ยเหมือนตัวลูกเหมือนฝั่งขวาแหละ เหมือนกันครับเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะพูดเรียกขออภัยนะ ฝนตกด้วย อ่าเนาะเหมือนกันเลย ส่วนตัวแม่ท้ายจะเลื่อนๆหน่อยเพราะรถใช้งานนี่ รถใช้งานจริงไหมดูจากท้ายรถครับผม นิสสันแท้ต้องเป็นอย่างนี้นิสสันแท้ครับผมนิสสันแท้ ผมก็ทำเอาเอาง่ายๆคือผมทำกายอยู่นะ นั่นฝีมือกากายอยู่ฝีมือตกอยู่ตอนนี้ เนาะ ไม่ว่าเนาะ ต่อไปเป็นนี่ครับ ใช้งานจริงไม่ใช้งานจริงดูจากฝาท้ายครับนี่ ใช้งานจริงไหม นะครับต่อไปเป็นท้ายตัวลูกบ้าง นั่นนี่เป็นท้ายตัวลูกครับผม ตัวแม่วิ่งบ่อยเพราะว่าตัวแม่มันต้องคอยเลี้ยวโน่นนี่นั่นอีก ไงล่ะ ไงล่ะ มีคนถามผมนะ พี่ครับแบ็คโฮขายไหมแบ็คโฮผมไม่ขายนะ ผมจะเก็บซื้อใหม่เพราะว่ารถมันก็นานแล้วอะ เนาะ ตัวตัวลูกไฟท้ายครับนี่นี่ บางฝุ่นยืนนิดๆไม่ยืนนิดละยืนเยอะเลยเนี่ย ผมว่าผมจะยกมาฝุ่นลงเลยตอนนี้ให้มันเข้ากับตัวรถ เนาะ และนี่คือมวลรวมทั้งหมดของรถนี้ผม เนาะคลิปนี้ผมอาจจะจบไว้หน่อยเพราะฝนตกด้วย พูดนู่นน่ะเห็นไหม <laughs> แค่นี้ผมเจอกันคลิปหน้าวันนี้วันนี้สวัสดีครับผม